กล้องตรงไหมกล้องตรงไหม ขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ หาเฟซชิลไม่เจอ เต็มไหมเห็นหน้าจอเต็มไหม เถิบหุ่นมาอีก โชว์หมวก <laughs> จากโชว์หมวก ได้ไหม กล้องล้นไหมเป็น โอเค เห็นขอบเต็มใช่ไหมคะ มีคนเข้ามาหรือยังเอ่ย คิดถึงกันบ้างไหมคะหยุดไปตั้งหลายวัน หยุดหลายวันก็ stay home กันนะคะอยู่บ้าน <laughs> มีคนเข้ามาหรือยังเอ่ย ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะก็จะได้เรียกคนเข้ามาดูไลฟ์สดเยอะๆนะคะ วันนี้ก็เป็นการทำงานวันแรกเนาะหลังจากหยุดยาวไป6วัน ก็ไม่ถามดีกว่าว่าไปเที่ยวไหนมาบ้างเพราะว่าแต่ละคนคงไม่ได้ไปเพราะ เจี๊ยบก็เช่นกันนะคะ <laughs> หยุดสงกรานต์ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไลฟ์สดกันอยู่ที่ ศูนย์แสดงผลิตภัณฑ์ OTOP นะคะนายมายืนพูดไม่ถูกเลย <laughs> ก็เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะก็มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะในรอบเดือนนี้เดือนสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็เราก็ยังออกพื้นที่ไปไหนไม่ได้แต่ว่าศูนย์ OTOP ของเราก็ยังเปิดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตามปกตินะคะยังไงก็รบกวน ทุกท่านคะ ได้ค่ะซื้อออนไลน์ได้ค่ะมีการสั่งซื้อออนไลน์ก็ inbox ผ่านเข้ามาที่เพจได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรศัพท์มาสอบถามก็ได้นะคะเราบริการจัดส่งให้กับ ใช้ขนส่งเอกชนนะคะ มีคนเข้ามาเยอะยัง มืดไหมฟางตรงผ้าถุงอะตรงผ้าถุงที่พี่นุ่งได้ใช่ไหม ถ้ามืดเดี๋ยวจะเอาไฟฉายมาส่อง <laughs>
แชร์เข้าเพจ
ที่ไหนฝนตกบ้างเอ่ยเม้นมาบอกกันหน่อยนะคะ ก็มีพยากรณ์อากาศมาบอกว่า ช่วงวันที่ 16 เนาะ 16-20 ก็จะมีพายุเข้ามาอีกแล้วนะคะก็หลังจากช่วงสงกรานต์เนาะ 13-15 ที่เขาพยากรณ์ว่าจะมีพายุเข้ามุกดาหารเราก็มีฝนตกเนาะ2 วันวันที่ 14 กับ 15 ถึงฝนจะตกแต่อากาศก็ยังอบอ้าวนะคะตอนนี้แถวบ้านเรียกว่าเอาเห็ดนะคะเอาเห็ด <laughs> มีใครเข้าใจคำว่าเอาเห็ดไหมคะ เม้นมาบอกหน่อยนะ <laughs>
แสดงว่าเอาเห็ดมันคือเห็ดจะออก
ใช่ค่ะอากาศอบอ้าวอย่างนี้เห็ดมันจะเกิดค่ะ <laughs> เห็ดจะเกิดค่ะเขาเรียกเอาเห็ดค่ะเป็นภาษาพื้นบ้านเนาะ คนมุกดาหารก็น่าจะเข้าใจมั้ง <laughs> ที่ไหนฝนตกบ้างคะลมแรงไหมมีพายุมีลูกเห็บตกอะไรบ้างหรือเปล่าเม้นมาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะก็เดี๋ยวชวนคุยแชร์แบบว่าวันหยุดที่ผ่านมากันก่อนเนาะ ก็ยังไงก็ อยากให้ทุกคนนะ เขาเรียกอะไรนะ ระมัดระวังเนาะการออกนอกบ้านการไปสัมผัสในที่สาธารณะนะคะยังไงก็ช่วยกันเว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะอย่างน้อยก็เป็นการป้องกันไม่ให้การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 มันกระจายมากไปกว่านี้เนาะก็รักษาตัวเองนะคะแล้วก็มีจิตสำนึกต่อสังคมไม่ออกไปเพ่นพ่านที่อื่นนู่นนี่นั่นถ้าเกิดว่าเรา รู้ตัวดีว่าเราแบบสัมผัสกลุ่มเสี่ยงหรือว่ามาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะก็ ขอความร่วมมือกันนะช่วยกันแบบกักตัวช่วยกันแบบว่าดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลคนอื่นด้วยนะคะ ได้ข่าวว่าตัวใหม่ที่ระบาดมันเป็นสายพันธุ์ใหม่เนาะฟังเนาะ ข้าวฟ่างก็มานะตอนนี้ข้าวฟ่างอยู่นอกกรอบไม่ให้เข้ากล้อง เพราะว่าจะพูดคนเดียว <laughs> ข้าวฟ่างแชร์ให้อยู่นะคะตอนนี้ เม้นมาบอกกันหน่อยนะที่ไหนฝนตกบ้างคะ วันนี้ก็คาดว่าน่าจะตกนะอากาศนิ่งๆร้อนอบอ้าวน่าจะ ช่วงบ่ายๆฝนน่าจะตก <laughs> เดี๋ยวขอเปิดไลฟ์สดเลยละกันนะคะก็สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการไลฟ์สดของนักการตลาดรุ่นใหม่นะคะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหารอีกครั้งนะคะหลังจากหยุดยาวนะคะคิดถึงทุกคนคิดถึงทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่สะดวกที่จะมาจับจ่ายซื้อของที่ศูนย์ OTOP เรานะคะก็ เป็นการซื้อออนไลน์นะคะออนไลน์ได้นะคะ สนใจตัวไหนแคปรูปภาพแล้วก็ inbox มานะคะเราบริการจัดส่งให้นะคะด้วยขนส่งเอกชนคิดค่าส่งตามจริงนะคะ ก็อย่างที่เปิดหัวไปเนาะของมันต้องมี ใครที่ยังไม่มีนะคะใครที่ยังหามองหาอยู่นะคะก็คือผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะคะ ใครที่ยังไม่มียังไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของนะคะก็ มาชมไลฟ์สดในวันนี้นะคะโทษดีนะอาจจะจับแมสบ่อยหน่อยไม่มีดั้งนะมันล็อกไม่ได้ <laughs> ก็ใครที่ยังไม่มีนะคะเข้ามาชมไลฟ์สดนี้นะคะสามารถ CF ผ่านไลฟ์สดได้เลยนะคะเราบริการจัดส่งให้นะคะก็จะเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะย้อมครามย้อมสีธรรมชาติลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะคะ ก็จะมีที่นี่ของเรานะคะผู้ประกอบการนำเอาเข้ามาจัดจำหน่ายก็จะมีทั้งผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะแล้วก็ฝ้ายซีกวงนะคะซีกวงก็จะเป็นฝ้ายโรงงานก็จะเส้นเล็กหน่อยนะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบของผ้าเนื้อผ้าแล้วแต่ว่าใครจะชื่นชอบนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันไปทีละผืน อย่างตัวที่เจี๊ยบสวมใส่อยู่นะคะจะเป็นฝ้ายซีกวงเนาะ ฝ้ายสีกวงเป็นฝ้ายโรงงานนะตัวนี้จะเป็น2สีทอด้วยกันนะคะมองเห็นสีชัดไหมฟ้าง สีผ้าถุงอะ เพราะว่าในจอพี่มันมืด เดี๋ยวนะให้เขาฟังเช็คแสงนิดนึง ตัวนี้จะเป็นฝ้ายสีกวงนะคะมัดหมี่ เส้นยืนจะเป็นย้อมครามเนาะเส้นพุ่งจะเป็นย้อมสีเปลือกไม้นะคะ เป็นสีเปลือกไม้ ก็จะออกมาเป็นออกอารมณ์สีเขาเรียกแดงเลือดหมูไหม เนาะใกล้ๆแดงเลือดหมูนิดนึง ก็จะออกน้ำตาลไหมแดงเลือดหมูอะค่ะก็จะประมาณนี้ ก็หน้ากว้าง1เมตรคูณ2เมตรนะคะตัวนี้ยังเป็นผ้าผืนอยู่นะคะยังไม่ได้เย็บนะคะ ยังไม่ได้เย็บวงยังไม่ได้ตัดเย็บอะไรเลยสามารถเอาไปตัดเป็นผ้าถุงเป็นกระโปรงหรือว่าเป็นเสื้อสวมใส่ได้นะคะตัวนี้จะสีไม่เหมือนใครนะตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ก็จะเป็นของกลุ่มฝ้ายทำมือนะคะของต้นเต้นจากอำเภอคำชะอีนะคะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการ OTOP ของเรานี่เองนะคะตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคาผืนละ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทฝ้ายสีกวงนะคะ1คูณ2เมตร สี ย้อมครามนะคะ เส้นพุ่งจะเป็นย้อมเปลือกไม้นะคะจะออกเป็นสีน้ำตาลไหม้แดงเลือดหมูนะคะตัวนี้ผืนละ 1,000 บาท CF เข้ามาได้นะคะ สามารถแคปรูปแล้วก็ ส่งเข้ามาทาง inbox หรือว่าคอมเมนต์มาใต้ภาพก็ได้นะคะCF ฝ้ายสีกวงสีเลือดหมู 1,000 บาทนะคะเดี๋ยว จะให้แอดมินเรานะคะก็ตอบกลับนะคะ แล้วก็จะจัดส่งให้นะคะ นี่ สวยนะสีนี้จะไม่เหมือนใครนะคะผืนละ 1,000 บาทสีนี้ตอนนี้จะมีอยู่2ผืนนะคะ อีกผืนนึงจะออกเป็นสีน้ำตาลนี่ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล ก็เดี๋ยวขอบอกนิดนึงตอนนี้คือไลฟ์สดเราใช้กล้องหน้านะคะตัวขออาจจะสลับด้านเนาะกล้องหน้ามันก็จะสลับซ้ายขวานะคะอาจจะมองเห็นเป็นเลข2นะแต่จริงๆคือเจี๊ยบนุ่งเป็นตัว S นะคะตัวนี้ ก็ดูจากตัวหนังสือจากภาพด้านหลังก็จะสลับนะคะสลับซ้ายขวาเพราะว่าใช้กล้องหน้าในการไลฟ์สดนะคะก็ขอทำความเข้าใจกับทุกท่านนะที่นี้ก่อนสีนี้มี2ผืนนะคะผืนละ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็มาต่อที่ซีกวงเหมือนกันตัวนี้จะย้อมครามนะคะ ย้อมครามตัวนี้จะออกเป็นสีน้ำเงินนะสดใส มันมีย้อมครามมีหัวใจ2แถวตัวนี้หัวใจ2แถวเห็นชัดไหมเอ่ย นี่ให้ดูใกล้ๆเมื่อกี้ดูไกลไปไหม ลืมยกสีน้ำตาลมาให้ดูใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวถัดจากผืนนี้ก่อน ตัวนี้ อันนี้สลับเป็นเลข2หน่อยนะ <laughs> กล้องหน้านะคะต้องขออภัยทุกท่าน ตัวนี้จะเย็บวงแล้วนะคะตัวนี้เย็บวงแล้วอันนี้หน้ากว้าง ไม่ถึงเมตรเนาะอันนี้80หรือ90นะที่เราวัดตอนนั้น ตัวนี้จะเป็นประมาณ80เซน80ถึง90เซนคูณ2เมตรนะคะตัวนี้เย็บวงมาให้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายตัว S นะอันนี้กล้องสลับหน้าหลังด้านซ้ายขวานิดนึงนะคะต้องขอประทานโทษนะคะ เราใช้กล้องหน้านะตัวนี้เป็นฝ้ายชีกวงเช่นกันนะคะย้อมครามนะคะ ผืนละ 1,000 เหมือนกันนะคะผืนละ 1,000 บาท นี้จะออกเป็นสีน้ำเงินนะคะสีครามเลยนะคะ อันนี้ขอจะแน่นเลย ผืนละ 1,000 บาทตัวนี้มีผืนเดียวนะคะนี้มี1ผืนนะคะเอฟมาได้นะ1ผืน 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวย้อมเปลือกไม้ใกล้ๆนิดนึง พอดีแอปมันเด้งเตือนขึ้นมามันไลฟ์สดมันก็เลยชะงักไปนิดนึงตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลไหมนะคะย้อมสีเปลือกไม้ฝ้ายสีกวงเช่นกันนะคะ เส้นยืนเป็นสีครามเส้นพุ่งเป็นย้อมเปลือกไม้อันนี้หัวใจ น่ารักนะอันนี้จะมีแถบขาวแล้วมี เชิงผ้าเป็นต้นสนนะคะสวยงามมาก นี่ดูขอ อันนี้ผืนละ 1,000 มีอยู่2ผืนนะคะ ผืนละ 1,000 มีอยู่2ผืนนะคะสีน้ำตาลไม่ออกแบบแดงเลือดหมูนิดๆนะสีนี้สวยไม่เหมือนใครนะคะเป็นผ้าฝ้ายสีกวงนะ 1,000 บาท1คูณ2เมตรตอนนี้มีอยู่2ผืนนะคะสามารถซื้อไปตัดเป็นกระโปรงเป็นผ้าถุงแล้วก็ตัดเป็นเย็บเสื้อเป็นเดรสก็ได้นะคะแล้วแต่แบบที่เราชื่นชอบนะคะ ผืนถัดไปชีกวงเช่นกันก็ยังอยู่ใน ของผู้ประกอบการฝ้ายทำมืออยู่นะของต้นเต้นจากอำเภอคำชะอี อันนี้ก็ชีกวงเช่นกันนะคะย้อมครามนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ สีอะไรฟัง ยืมหมวกก่อนนะ ใช่ค่ะไลฟ์สดค่ะอยากออกกล้องก็เชิญนะคะ ตะหลุมไหมไม่ใช่เนาะ
ใช่ สีเปลือกไม้
ออกเหลืองๆนะ ตอนนี้ตาเบลอไปแล้วเพราะว่า
เปลือกไม้
แสงกล้อง
เขาย้อมด้วยเปลือกไม้เสร็จแล้วมาย้อมคราม
อันนี้ย้อมเปลือกไม้แล้วก็มาย้อมคราม
ย้อมเปลือกไม้ก่อนแล้วค่อยมา ย้อมครามทีหลัง
ย้อมเปลือกไม้แล้วค่อยมามัดหมี่ย้อมครามเหรอคะ
เพราะมันไม่ใช่ตลุมใช่ปะ
นี่ ใช่ค่ะ
เออเขาทำอย่างนั้นแหละ
อันนี้เป็น S ยัง S ยัง
ในกล้องมันจะเป็นเลขสอง
อ้าวงงเลยอุตส่าห์กลับผ้านะเมื่อกี้ แสดงว่ามันเป็นเลข2มาใช่ไหม เมื่อกี้พี่กลับผ้า อันนี้เรากลับด้านผ้านะที่จริงอันนี้มันเป็นด้านผิดแต่ว่าเราใช้กล้องหน้า ตัวนี้ฝ้ายสีกวงนะคะก็จะเป็นฝ้ายที่เอามาย้อมสีเปลือกไม้ก่อนแล้วค่อยมามัดหมี่ย้อมครามอีกทีหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นการย้อมที่ซับซ้อนย้อมหลายรอบ ก็คือจะเพิ่มลูกเล่นมาด้วยการย้อมสีเปลือกไม้ผสมเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ดูนี่ดูเชิงผ้า อันนี้ก็ขนาด1 คูณ 2 เมตรผืนละ 1,000 บาทเช่นกันนะคะสีนี้จะมีผืนเดียวนะอันนี้จะออกตัวขอมันจะออกสีเหลืองๆหน่อย ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดไหมออกสีเหลืองไม่ใช่สีขาวนะไม่ใช่สีฝ้ายธรรมชาตินะคะจะเป็น ฝ้ายที่เอามาย้อมเปลือกไม้ก่อนแล้วค่อยมามัดหมี่ย้อมครามอีกทีหนึ่งนะคะผืนละ 1,000 บาทสีนี้มี1ผืนนะคะของกลุ่มฝ้ายทำมือนะ เป็นฝ้ายชีกวงนะคะ 1,000 บาท ใครที่ยังไม่มีผ้าลายขอนะคะเอฟเข้ามาได้นะ นี่ สวยงามค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ตัวนี้ เอาสีกวงให้จบทีเดียวก่อนนะฟังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในหุ่นยกมาเลย แม่นาง เซียวหลิงนึ่งของเรา อันนี้ก็จะเป็นชีกวงเช่นกัน แต่ว่าตัวนี้ แปลกตาใช่ไหมแปลกตานะตัวนี้จะไม่เหมือนใครเพื่อนตัวนี้จะตัวขอใหญ่ นี่ตัว S จะใหญ่ ลายจะใหญ่แล้วก็จะแบบว่าอยู่ห่างๆกันหน่อยก็คือจะแปลกตาจะไม่เหมือนใครนะคะอันนี้เรานุ่งให้อารมณ์เหมือนไปเที่ยวชายทะเลนะคะก็เที่ยวทิปกันอยู่นะคะตอนนี้ ทิปนะคะไม่ใช่ทริปนะคะทิปเที่ยวทิปคือเสมือนว่าได้ไปเที่ยวนะคะก็แต่งตัวไปเที่ยวทะเลสีสันสดใสตัวนี้ก็จะเป็นชีกวงนะคะย้อมครามนะคะตัวนี้ลายจะเลื่อมๆหน่อยนะ ขอคมมากเลยสวยนะตัวนี้จะไม่เหมือนใครนะ อันนี้ยังเป็นผืนอยู่นะคะ1 คูณ 2 เมตรจำหน่ายอยู่ที่ผืนละ 1,000 บาทนะคะของกลุ่มฝ้ายทำมือเช่นกันนะคะตัวนี้ นี่ให้ดู ตัวนี้ตัวขอจะใหญ่ อันนี้เราจะอาจจะมองเห็นเป็นเลข2นะกล้องสลับซ้ายขวานะคะเราใช้กล้องหน้าอยู่นะคะตอนนี้สีนี้ก็สวยนะไม่เหมือนใครนะคะเพราะว่าส่วนมากเราจะเห็นเฉพาะขอที่มันเป็นตัวเล็กๆที่ติดกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นขอตัวใหญ่ก็คือสามารถ มัดหมี่ทอดัดแปลงได้นะคะเพียงแค่ให้มันมีรายละเอียดครบนะคะหัวใจก็อยู่ครบนะเชิงผ้าก็มีต้นสนนะคะตัวนี้ กลับที่ค่ะผืนละ 1,000 เช่นกันนะคะ เป็นฝ้ายซีกวงนะคะตัวนี้ กล้องขยับเลย สักครู่นะเมื่อกี้ พอดีขยับกล้องให้ดูผ้าถุง แล้วก็ถัดมาก็ซีกวงอีกเช่นกันตัวนี้ อันนี้จะออกสีมืดๆดำๆหน่อยนะ พี่ว่าพี่ถือกล้องมาตรงผ้าถุงดีไหม พูดกับใครอะ <laughs> พูดกับใครอะ สักครู่นะเดี๋ยวขอเอากล้องไปหาผ้าถุงดีกว่าเพราะว่าหุ่นนี้จะยกยาก นี่เดี๋ยวสลับเป็นกล้องหลังดีกว่านะ นี่ตัวนี้อุ้ยสวย ตัวนี้ก็จะลายเด่นนะคะอุ้ยขึ้นกล้องมากอันนี้หัวใจจะ3แถวนะหัวใจดวงโต เชิงผ้าก็จะเป็นต้นสนอันนี้ฝ้ายซีกวงนะคะตัวนี้จะสีเข้มนะ จะออกอารมณ์ ไม่ถึงกับสีดำนะคะตัวนี้ เกือบดำละใช้คำว่าเกือบดำ <laughs> ตัวนี้ผืนละ อันนี้เท่าไหร่อ่ะตัวนี้ 1,200 บาทนะคะ ตัวนี้ 1,200 บาทตัวนี้จะเป็นของผู้ประกอบการนะคะจากกลุ่มทอผ้าบ้านผึ่งแดดนะคะของคุณยายเกตนะก็จะเป็นช่างทอที่อยู่ในกลุ่มทอผ้าบ้านผึ่งแดดนะคะอำเภอเมืองเรานะคะ ฝ้ายสีกวงสีเข้มนะคะตัวนี้อุ้ยลายขึ้นกล้องมากสวยงามนะคะผืนละ 1,200 บาทนะคะขนาด1 คูณ 2 เมตรตัวนี้ยังเป็นผืนอยู่นะคะยังไม่ได้เย็บนะ อุ้ยเอาไปตัดเป็นกระโปรงน่าจะสวยนะตัวนี้ ก็ ขอร่วมหัวใจขอไลค์ขอแชร์ให้หน่อยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือกำลังมองหาผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีกันอยู่นะคะ เดี๋ยวอุ้ยให้ดูกล้องหลังแล้วรู้สึกว่าเห็นตัวขอชัดหน่อยอันนี้จะเป็นผืนเมื่อสักครู่นะผืนละ 1,000 ที่เมื่อสักครู่ที่บอกว่าตัวนี้ขอจะใหญ่หน่อยนะคะ ตัวนี้ก็ดูแปลกตานะสวยแปลกตาไม่เหมือนใครดีนะคะตัวนี้ อุ้ยอารมณ์แบบเหมือนผ้าบาติกเลยอะ <laughs> สวยมากเลย แบบว่าตัวขอเงามากเลยนะคะตัวนี้ลายขึ้นกล้องมาก อันนี้ผืนละ 1,000 นะคะ นี่อุ้ยใช้กล้องหลังดีกว่า นี่ เรามาต่อกันที่งานฝ้ายเข็นมือ ตัวนี้จะมี2สีนะ ก็จะเป็นฝ้ายที่ย้อมสีเปลือกไม้นะคะแล้วก็เอามามัดหมี่ย้อมครามทอสลับกับ ตัวฝ้ายสีขาวธรรมดานะที่ไม่ได้ย้อมอะไร ก็จะเห็นไหมเนี่ยS ตัวขอเราขาวเหลืองขาวเหลืองสลับกันอันนี้จะเป็นลูกเล่นที่เป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่ม ทอผ้าบ้านหนองบอนนะคะตัวนี้ เป็นของกลุ่มบ้านหนองบอนนะคะ อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารเรานะคะกลุ่มนี้เขาก็จะเด่นในเรื่องที่ทอสีสลับกันระหว่างสีครามกับสีย้อมเปลือกไม้นะคะก็จะมีย้อมหลายๆสีตัวนี้1 คูณ 2 เมตรเช่นกันนะตัวนี้จะเป็นฝ้ายเข็นมือนะคะ อันนี้ฝ้ายเข็นมือนะเนี่ยดู1 คูณ 2 เมตรราคาผืนละ 1,700 บาทนะคะ ผืนละ 1,700 บาทนะคะตัวนี้ฝ้ายเข็นมือนะคะ อันนี้งานดีนะสีสันไม่เหมือนใครด้วยนะคะได้แบบว่าตัวขอสองสีสลับกัน ถัดมาที่ผืนข้างๆก็เป็นฝ้ายเข็นมือเช่นกันนะคะตัวนี้จะเป็นสีเข้มหน่อยนะอันนี้จะย้อมเปลือกไม้เช่นกันนะคะ อันนี้ย้อมเปลือกไม้ เราไม่แน่ใจว่าย้อมเปลือกอะไรเนาะ เพราะว่าตัวนี้ผืนนี้จะเป็นหัวใจสีแดงนะ คนมัดหมี่คนทอเขาก็แบบว่า ออกแบบเองเลยนะว่าเอ้ยหัวใจต้องสีแดงนี่ใส่หัวใจเป็นสีแดงนี่ก็จะย้อมสีเปลือกไม้ นี่น่าจะเป็นเปลือกประดู่แล้วก็ตัวขอก็จะมีแบบว่าเป็นฝ้ายขาวธรรมดานะแล้วก็เหลือบๆกับ ตัวที่ย้อมเปลือกไม้เช่นกันนะคะตัวนี้ อันนี้จะอารมณ์เหมือนคลื่นหัวใจเลย เหมือนค่า อะไรนะ คลื่นหัวใจหัวใจสีแดง นี่เชิงผ้าต้นสนก็สวยนะคะตัวนี้อันนี้จะออกสีมืดๆหน่อยนะ สีมืดๆหน่อย1 คูณ 2 เมตรตัวนี้ยังเป็นผืนเช่นกันยังไม่ได้เย็บ ตัวนี้ผืนละ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทเป็นฝ้ายเข็นมือนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มี ผ้ามัดหมี่นะคะลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีสวมใส่นะคะสามารถ CF เข้ามาได้นะคะ ผ่านทางเพจ Facebook แนะนำเมนู OTOPMUK ONLINE นะคะ พอดีผืนนี้เพิ่งสลับไอ้โชว์กล้องหน้าไปก็จะเห็นเป็นเลข2หน่อย ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะ มีผืนละ 1,000 ฝ้ายชีกวงผืนละ 1,000 ฝ้ายเข็นมือมี 1,700 แล้วก็ 1,500 นะคะแล้วก็มีชีกวงอีกผืนนี้ 1,200 ผืนนี้สวย นี่ใครที่ยังลังเลอยู่สามารถแคปภาพเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะตัวนี้ผืนนี้สวยมากตัดเป็นกระโปรงสวยมาก นี่ แคปเข้ามาหรือว่าจะเม้นเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ของเราบริการจัดส่งให้นะคะด้วยขนส่งเอกชนนะคะคิดค่าส่งตามจริงนะคะไม่เกิน50 บาทค่ะค่าส่ง สวยนะคะนี่อันนี้ก็สวยนี่จะไม่เหมือนใครผืนละพันนะตัวนี้นอกจากเป็นผ้าฝ้ายที่เป็นมัดหมี่ย้อมครามแล้วก็ย้อมเปลือกไม้ที่เป็นลายขอเจ้าฟ้า ยังมี เป็นหมวกค่ะ หมวกสานจากต้นกกค่ะนี่ หมวกสานจากต้นกกนะคะอันนี้ก็จะเป็นของ บ้านกลุ่มบ้านป่าชาติเนาะตำบลป่าไร่อำเภอดอนตาล สานแบบว่าสานแน่นนะนี่ สานแน่นมากแล้วก็เก็บรายละเอียดตรงขอบให้ด้วย เก็บผ้าแล้วก็จะสานเป็นลายขอเจ้าฟ้าเช่นกันนะคะเป็นลายตัว S นะคะ นี่สวยงามอันนี้จำหน่ายอยู่ที่ใบละ199 บาทนะคะ199 บาท นี่ใครอยากมีหมวกเก๋ๆสวยๆลายขอเจ้าฟ้าใส่ในช่วงหน้าร้อน summer กันแดดกันลมนะคะ CF เข้ามาได้นะ199 บาทจัดส่งให้นะคะ จัดส่งให้นะคะ199 บาทเป็นหมวกสานจากต้นกกสีธรรมชาตินะตัวขอก็จะอาจจะย้อมสีหน่อย สวย นี่ สวยงาม สลับกล้องคืนแล้วนะ สักครู่นะคะ ก็ใครที่รับชมอยู่นะฝากร่วมหัวใจฝากไลค์ฝากแชร์ให้หน่อยนะคะ อุ๊บ อุ้ยตกใจหน้าตัวเอง <laughs> สักครู่นะขอตั้งกล้องใหม่นิดนึงพอดีเมื่อกี้ดึงมือถือออก อุ้ยแดดออกแล้ว ก็ใครที่มองหาอยู่นะคะก็ใครที่มาชมไลฟ์สดย้อนหลังเนาะสามารถคอมเมนต์สอบถามได้หรือว่าจะ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะว่าสนใจผืนไหนแคปรูปภาพตอนที่เราไลฟ์สดนะคะก็แคปแล้วก็ inbox มาถามหรือว่าเม้นต์มาถามก็ได้นะคะก็ทางเราจัดส่งให้นะคะตัวนี้บางคนอาจจะอยู่บ้านเนาะ stay home work from home กันไม่สะดวกที่จะมาช้อปปิ้งนะคะก็สามารถดูไลฟ์สดหรือว่าดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะช้อปปิ้งออนไลน์กับเราได้นะคะผลิตภัณฑ์ของศูนย์จำหน่าย OTOP จังหวัดมุกดาหารนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลากลางอยู่ภายในสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหารนะคะเป็นศาลากลางหลังใหม่นะคะ อยู่ชั้น 1นะคะ เป็นไงบ้างเอ่ยสนใจผืนไหนไหมคะ ไม่มีใครเม้นมาเลยใช่ไหม <laughs> ก็ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพเนาะทำตัวเองให้แข็งแรงออกกำลังกายนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะทำร่างกายให้แข็งแรงไว้นะคะเชื้อไวรัสมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะคะที่สำคัญก็คือรักษาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านดีที่สุดนะคะช่วงนี้นะคะดูแลคนในครอบครัวเราด้วยนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้านนะคะ ยังไงวันนี้การไลฟ์สดของนักการตลาดรุ่นใหม่นะคะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหารนะคะก็ขอจบการไลฟ์สดที่แนะนำผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีไว้ณตรงนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมแล้วก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการ OTOP มุกดาหารแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักการตลาดรุ่นใหม่ของเราด้วยนะคะยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเจอกันไลฟ์สดรอบหน้านะคะสวัสดีค่ะ บุยบุยเอ๊ะ